นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไรเดอร์
เก่งชายหนุ่ม ผู้เป็นไรเดอร์ส่งอาหารด้วยรูปลักษณ์ที่ธรรมดา และบุคลิกที่เป็นกันเอง เขาคือหนึ่งในผู้คนที่ทำงานหนักทุกวันเพื่อปากท้อง ทุกคืนที่ผ่านมาเก่งคุ้นเคยกับการขับรถผ่านตรอกแคบๆ ท่ามกลางบรรยากาศในเมืองหลวงที่มักเต็มไปด้วยไฟจราจร และเสียงรถสัญจร แต่ในคืนนั้นบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง 19:45 นาทีเก่งได้รับแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน เพื่อไปรับอาหารจากร้านที่อยู่ใกล้จุดจอดของเขา พิกัดปลายทางแสดงชื่อสถานที่ว่า บ้านคุณหญิงวิลาวัลย์ พร้อมคำเตือนในคำอธิบาย ระวังสัตว์เลี้ยงในบ้าน เขากดรับงานโดยไม่คิดอะไรมากจากประสบการณ์ที่ผ่านมา คำเตือนพวกนี้อาจหมายถึงสุนัขตัวใหญ่ที่เพียงแค่เห่าเสียงดัง 20:15 นาทีเมื่อเก่งไปถึงจุดรับอาหารทุกอย่างก็ดูปกติ ร้านอาหารชื่อดังยังคงเปิดไฟสว่าง และมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย หลังจากรับออเดอร์เสร็จเรียบร้อย เขาตรวจสอบเส้นทาง ปรากฏว่าที่หมายอยู่ในย่านชนบท ซึ่งห่างออกไปราว 15 กิโลเมตร 21 นาฬิกา ระหว่างทางถนนเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่ย่านชานเมือง แสงไฟจากเสาไฟเริ่มเบาบาง เก่งยังรู้สึกสบายใจ เพราะยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเพื่อนในความมืดทว่าเมื่อเข้าไปลึกกว่านั้นถนนกลายเป็นทางดินที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง สงสัยเป็นบ้านคนรวยที่อยู่ลึกหน่อย เก่งพูดปลอบตัวเองในใจ ก่อนจะเปิดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์และขับต่อไป 21:20 นาทีบ้านที่หมายถึงเป็นบ้านเก่า ทรงโบราณประตูเหล็กสูงสนิมเกาะ เปิดอ้าเหมือนรอรับใครบางคน ความมืดรายล้อมโดยรอบทำให้เก่งรู้สึกถึงความอึดอัด อากาศเย็นผิดปกติ จนเขาต้องยกมือขึ้นลูบต้นแขนเคาะประตูเอาของไปส่งแล้วรีบกลับดีกว่า เขาคิดและก้าวไปที่ประตูบ้านพร้อมเสียงลมหายใจตัวเองที่เริ่มดังขึ้น แครกเสียงบางอย่างดังขึ้นจากความมืดเก่งหันขวับไปมองรอบตัว แต่ไม่เห็นสิ่งผิดปกติ เสียงฝีเท้าบางเบากลับค่อยๆ ดังขึ้นใกล้เขาทีละน้อย มีใครอยู่ไหมครับ มารับของหน่อยครับ เก่งตะโกนเรียกแต่ไร้การตอบรับ ประตูบ้านเริ่มเปิดออกเองด้วยแรงลม เสียงสนิมเสียดสีกันดังแหลมคล้ายเสียงกรีดร้อง เก่งเริ่มลังเลแต่ด้วยหน้าที่และความเกรงใจลูกค้า เขาตัดสินใจเดินเข้าไป ภายในบริเวณบ้านมีเพียงเสียงลมพัดกับใบไม้ที่ไหวหวีดข้าวของบางอย่างกระจัดกระจาย เสาโครงสร้างบ้านดูเหมือนจะไม่มั่นคง แสงจันทร์ที่ลอดผ่านเมฆคลุ้มเคล้ามองเห็นบางส่วนที่ซีดจาง ขอโทษครับผมมาส่งอาหารครับมีใครอยู่ไหม เงียบ ก่อนที่เก่งจะตัดสินใจกลับเสียงหนึ่งดังมาจากในบ้าน เข้ามาสิ ฉันอยู่ในนี้ เก่งชะงักรู้สึกขนลุก ตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะกลืนน้ำลายอย่างลำบาก และเดินตามเสียงนั้นไป เก่งยืนลังเลอยู่หน้าประตูบ้านเก่าทรงโบราณ สายลมหนาวพัดแรงขึ้นขนลุกตั้งไปทั้งตัว เสียงเรียกนั้นยังคงแว่วมาอีกครั้งเข้ามาเร็วสิ ฉันรออยู่ เขาไม่แน่ใจว่าควรจะก้าวต่อหรือถอยกลับ เสียงในหัวบอกเขาว่าควรรีบไปให้พ้นจากที่นี่ แต่ความเป็นคนจริงจังในงานทำให้เขาต้องเดินเข้าไปในความมืดที่รายล้อมบ้านเก่า ถ้าเป็นการแกล้งกันก็ไม่ตลกเลยนะครับ เก่งตะโกน แต่เสียงกลับสะท้อนกลับมาเหมือนมีใครอีกคนกำลังหัวเราะเบาๆ บ้านหลังนี้ดูทรุดโทรมมากกว่าเดิมเมื่อมองใกล้ๆ กำแพงมีรอยคราบเชื้อราสีดำแผ่ไปทั่วเฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณวางกระจัดกระจายโต๊ะบางตัวเหมือนเพิ่งถูกผลักล้ม ขณะที่อีกมุมหนึ่งมีกระจกเก่าแตกร้าว เผยให้เห็นภาพสะท้อนของเก่งที่ดูแปลกตา เขาเดินต่อเข้าไปตามเสียงที่เรียกมา ประสาททุกส่วนของร่างกายเตรียมพร้อมรับสิ่งที่ไม่คาดคิด แครกเสียงดังขึ้นด้านหลังเก่งหันกลับไปเห็นเพียงความว่างเปล่า และประตูที่เขาเพิ่งผ่านมาปิดลงเองช้าๆ อย่ากลัวเธอปลอดภัย เสียงหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ใกล้จนเหมือนอยู่ใกล้หูของเขา เก่งเบิกตาโพลงหมุนมองไปรอบตัวแต่ไม่มีใคร ในจังหวะที่เขาก้าวขาถอยเสียงฝีเท้าบางเบา ก็เริ่มดังก้องบนพื้นไม้ เขาชะงักและนิ่งฟังความตึงเครียดเกาะกลุ่มทุกเสี้ยววินาที ในเงามืดนั้นเขามองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านหน้าไป เป็นเงาร่างสูงบางของหญิงคนหนึ่งผมยาวสยาย ใบหน้าซีกหนึ่งเห็นเป็นเค้าโครงจางๆ เก่งสะดุ้งรู้ตัวว่า ควรรีบกลับออกไปเขาวางถุงอาหารไว้บนโต๊ะใกล้ๆ และพยายามเดินกลับไปที่ประตูทางออก แต่เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจับไหล่ของเขาไว้ เธอจะไปไหน เสียงแหบแห้งกระซิบแผ่วที่หลังคอทำให้เก่งขนลุกอีกครั้ง เขารีบหมุนตัวกลับ แต่ไม่พบใครนอกจากเงาของตัวเองที่ทอดยาวผิดปกติในแสงจันทร์ ได้โปรดอย่าให้มันเจอคุณ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ เป็นเสียงที่สั่นเครือราวกับกำลังร้องไห้ เก่งเริ่มเสียการควบคุมตัวเองเขาพุ่งไปที่ประตูพยายามผลักมันออก แต่แรงดึงดูดจากด้านหลังก็รั้งเขาไว้ ปึ้ง ประตูปิดลงทันทีต่อหน้าเขาเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดดังขึ้นตามมา เสียงของใครบางคนที่ฟังเหมือนหลายคนซ้อนกัน อย่าไปจากที่นี่ เธอต้องอยู่ เก่งพยายามเปิดประตูบ้านที่ถูกปิดตายอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่ว่าจะออกแรงมากแค่ไหนมันก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย ความเย็นเยียบแผ่ซ่านรอบตัวราวกับบ้านหลังนี้กำลังกลืนกินเขาช้าๆ ฉันแค่คนส่งอาหาร ปล่อยฉันไปเถอะ เก่งตะโกนออกมา แต่เสียงของเขาดูเหมือนจะกลืนหายไปในความมืด ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าก็ดังใกล้เข้ามาจากด้านหลัง มันไม่ใช่ฝีเท้าเดียว แต่เป็นเหมือนหลายร้อยคู่ที่เดินไปมาพร้อมกัน เสียงนั้นแผ่วเบา และก้องกังวานอย่างน่าประหลาด เก่งหยุดนิ่งหัวใจ เต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาค่อยๆหันกลับไปมอง และพบว่าในเงามืด มีเงาคนจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังยืนจ้องมองเขา ดวงตาของพวกมันแดงก่ำ แสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาทำให้เห็นเพียงส่วนปลายของร่างกาย เหมือนเงาเหล่านั้นไม่มีรูปร่างชัดเจน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงเงานั้น เสียงอันแหลมสูงราวกับเล็บกรีดกระจก เจ้ามาสู่บ้านของเราแล้ว ไม่มีทางออกไปได้ง่ายๆ ฉันไม่ได้อยากมา แค่ทำงานส่งอาหาร เก่งพยายามพูดเจรจา แต่เงาเหล่านั้นไม่ตอบอะไรอีก พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้เขาทีละนิด ทันใดนั้นเองประตูห้องทางซ้ายมือของเขาก็เปิดออกอย่างแรง เสียงหวีดลมดังขึ้นราวกับมีแรงดูดบางอย่าง เก่งไม่มีทางเลือก เขาวิ่งเข้าไปในห้องนั้นและปิดประตูไว้ทันที ในห้องนั้นดูเหมือนเป็นห้องโถงใหญ่มีเพียงเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ที่ปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีขาว เต็มไปด้วยฝุ่นขณะที่เขาพยายามตั้งสติ เขามองเห็นสิ่งแปลกประหลาดที่มุมห้อง กระจกบานใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ตรงผนังสะท้อนภาพที่ดูไม่ตรงกับความเป็นจริง ภายในกระจกไม่ใช่ตัวเขาแต่กลับเป็นหญิงสาวในชุดขาว ใบหน้าขาวซีด ตาข้างหนึ่งหลุดจากเบ้ารอยยิ้มของเธอดูผิดธรรมชาติ เธอจ้องมองเขาผ่านกระจกแล้วพูดเบาๆ อย่าให้พวกมันจับเธอได้ พวกมันคืออะไร เธอคือใคร เก่งถามแต่เธอไม่ตอบ กลับหันไปชี้ที่ด้านขวาของห้องซึ่งมีกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ เขารู้สึกถึงบางอย่างที่บอกให้เขาเปิดกล่องนั้นแม้จะลังเล เขาก็เดินไปและค่อยๆยกฝาออก ภายในกล่องมีกุญแจทองคำเก่าๆ พร้อมกับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ ใช้กุญแจนี้เปิดประตูห้องที่อยู่ชั้นบน มันอาจเป็นทางรอดเดียวของเธอ เสียงฝีเท้าด้านนอกห้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิม เก่งคว้ากุญแจแล้วรีบวิ่งออกจากห้องขึ้นบันได โดยไม่หันกลับไปมอง ฮ่าฮ่าอย่าหนีไปเลย เสียงหัวเราะตามหลังเขามา ที่ปลายบันไดเขาพบประตูไม้เก่าๆประตูหนึ่ง มันมีรอยแกะสลักรูปสัญลักษณ์แปลกๆ เก่งใช้กุญแจเสียบเข้าไปและบิด ทันทีที่ประตูเปิดเสียงลมหอนดังสนั่น เขาหันกลับไปมองด้านหลัง และเห็นว่าเงาร่างดำทั้งหมดกำลังพุ่งเข้ามาหาเขา เขารีบกระโดดผ่านประตู และปิดมันทันทีข้างในเป็นอุโมงค์มืดสนิทที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เก่งหายใจหอบ และเดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วยความหวาดกลัว เก่งเดินเข้าไปในอุโมงค์ด้วยหัวใจที่เต้นแรง ความมืดรอบตัวทำให้เขาแทบมองไม่เห็นแม้กระทั่งมือของตัวเอง เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนไปมาเหมือนมีใครเดินตาม ความอึดอัดเริ่มกัดกินสติของเขา ไฟฉายในโทรศัพท์ของเขาเป็นแหล่งแสงเดียวในที่แห่งนี้ เมื่อเขาเปิดไฟขึ้นมาแสงสลัวก็เผยให้เห็นกำแพงอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาด บางอันเหมือนลายเส้นวงกลมซ้อนกันบางอันเป็นตัวอักษรที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขาเดินต่อไปสายลมเย็นเยียบพัดผ่านหน้า รู้สึกเหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเบาๆดังขึ้น เจ้ามาทำอะไรที่นี่ เก่งหยุดชะงัก ใครบางคนกำลังพูดกับเขา แต่เขาไม่เห็นใครเลย ออกมาสิ ใครอยู่ตรงนั้น เขาตะโกนถามแต่คำตอบกลับมาเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ดังสะท้อนจากทุกทิศทาง ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นแสงเรืองเล็กๆ ลอยอยู่ข้างหน้าราวกับจุดไฟนำทาง เขาตัดสินใจเดินตามมัน โดยไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร ไฟนั้นนำเขาไปจนถึงจุดที่อุโมงค์แยกออกเป็นสองทาง หนึ่งทางดูมืดสนิท แต่อีกทางกลับมีแสงเรืองสลัวลอดออกมาเหมือนมีอะไรบางอย่างรออยู่ เก่งลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ความอยากรู้อยากเห็น ก็นำเขาไปสู่ทางที่มีแสงเรืองสลัว เมื่อเดินไปจนสุดเขาเจอห้องขนาดใหญ่กลางอุโมงค์ ภายในห้องมีโต๊ะไม้เก่าพร้อมเทียนเล่มหนึ่งที่จุดอยู่ แสงเทียนสั่นไหวอย่างน่าประหลาด โต๊ะนั้นวางกล่องใบหนึ่ง ที่ดูเหมือนทำจากไม้โอ๊กแกะสลักลวดลายคล้ายกับประตูชั้นบน จดหมายเก่าใบหนึ่งวางอยู่ข้างกล่อง เก่งหยิบมันขึ้นมาอ่านข้อความที่ดูเหมือนจะถูกเขียนด้วยความเร่งรีบ ผู้ที่มาถึงที่นี่ จงอย่าเปิดกล่องนี้เด็ดขาด เว้นแต่ว่าจะเตรียมพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะตามมา เก่งรู้สึกเหมือนตัวเองโดนตรึงอยู่ที่โต๊ะเขาพยายามถอยออกมา แต่แรงดึงดูดบางอย่างทำให้เขายื่นมือไปเปิดกล่องอย่างไม่ตั้งใจ แครกฝากล่องเปิดออกช้าๆสิ่งที่อยู่ภายในคือภาพสะท้อนของเก่งเอง แต่มันไม่ใช่ข่าว ใบหน้านั้นเป็นเหมือนเก่งแต่แฝงด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และดวงตาสีดำสนิท ในที่สุด ฉันก็เป็นอิสระ เสียงดังขึ้นมาในหัวของเก่งก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท เก่งลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งทั่วร่าง เขากำลังนอนอยู่กลางอุโมงค์มืดสนิทไฟฉายในโทรศัพท์ดับไปแล้ว รอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบที่น่ากลัว แต่ในสมองของเขา เสียงหนึ่งดังแทรกเข้ามา ขอบใจมาก ตอนนี้ข้าสามารถเดินในโลกนี้ได้อีกครั้ง เก่งลุกขึ้นยืนตัวเขาสั่นเทิ้มใจ เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แกเป็นใคร ออกมาจากตัวฉันเดี๋ยวนี้ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นในหัวของเขา ออกไป ข้าไม่ออกไปไหนง่ายๆ ร่างกายของเจ้านี้สมบูรณ์แบบ ข้ารอมานานหลายร้อยปีเพื่อสิ่งนี้ เก่งกรีดร้องและวิ่งไปในอุโมงค์อย่างไม่คิดชีวิต แต่ยิ่งเขาวิ่งเสียงหัวเราะ และคำพูดเยาะเย้ยของมันก็ยิ่งดังอยู่ในหัว ความคิดของเขาถูกเสียงนั้นกลบจนหมดสิ้น ในที่สุดเก่งก็พบกับจุดสิ้นสุดของอุโมงค์ด้านหน้าของเขา คือประตูไม้บานใหญ่อีกบานหนึ่ง มีข้อความแกะสลักเป็นตัวอักษรโบราณ แต่ครั้งนี้เก่งสามารถเข้าใจได้อย่างน่าประหลาด ผู้ที่ปลดปล่อยจงกลับคืนด้วยโลหิต เสียงในหัวหัวเราะเสียงดังขึ้น ไม่ อย่าฟังมันเจ้าไม่มีทางรอดไปจากที่นี่ได้หรอก แต่เก่งรู้ว่าทางเลือกเดียวของเขาคือทำตามข้อความ เขากัดฟันแล้วใช้มีดพก ที่พบระหว่างทางกรีดลงบนฝ่ามือตัวเอง เลือดหยดลงบนพื้นหน้าประตู ทันใดนั้นประตูเปิดออกอย่างช้าๆแสงสว่างจ้าสาดเข้ามา เงาดำที่ก่อตัวในตัวเขาเริ่มกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของเก่งเหมือนจะฉีกขาดเป็นสองส่วน เสียงในหัวของเขาอ้อนวอน อย่า ข้ายอมแล้ว อย่าขับไล่ข้าเลย เก่งกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพรากแต่เขาไม่มีทางเลือก แสงสว่างนั้นชำระล้างเงาดำออกไปจากร่างของเขา เงาดำนั้นถูกดูดกลับเข้าไปในอุโมงค์ประตูไม้ปิดลงสนิท เสียงทุกอย่างเงียบหาย ทิ้งเก่งให้อยู่ในความมืดอีกครั้ง เมื่อเก่งรู้สึกตัวอีกครั้งเขาก็พบว่าตัวเอง นอนอยู่บนถนนหน้าบ้านเป้าหมายที่เขามาส่งอาหารตั้งแต่แรก โทรศัพท์มือถือของเขาส่งเสียงเตือนข้อความจากแอปไรเดอร์ ออเดอร์ถูกยกเลิก เนื่องจากลูกค้าไม่รับสินค้าในเวลาที่กำหนด เขายังคงตกใจใจสั่นหันกลับไปมองบ้านหลังนั้น บ้านที่เคยดูร้างบัดนี้ กลับไม่มีร่องรอยใด ๆ เหมือนมันหายไปจากโลก เก่งรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านโดยไม่มองย้อนกลับมา หลายวันหลังจากนั้นเก่งลบทิ้งทุกออเดอร์ที่ส่งไปในพื้นที่ห่างไกล ไม่กล้าแม้แต่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่บางครั้ง ในฝันร้ายของเขาเขาจะได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ และเงาดำนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขา เจ้าคิดว่าหนีข้าได้จริงหรือ
โปรดติดตาม นิยายเรื่องต่อไป